ความใด ฉันไม่เปิดปากบ่น จะทนจะทน และไม่คิดอะไร ขนาดเห็นเห็นเธอนั้นเป็นของใคร ยังไม่วายหลงงมงาย ใฝ่รัก ด้วยเหตุบังเอิญบางของเราต่าง บางคืนกลางวัน ไม่วายเว้นเจอเธอ ใจมันหลงรักตั้งแต่วันแรกเจอ แต่ตัวเธอไม่รู้เห็น ดังเช่นเรา รักเธอ ก็อยู่คนเดียว เหมือนเดียวคือสัตว์ฝั่งเดียวได้ ไม่เห็นดวงใด ดังเหมือนดวงใจ จะขาดไป ไม่ได้ แท้เชียว เจ็บปวดปานใดฉันไม่เปรยปากบ่น จะทน และไม่คิดอะไร แต่พอคันเห็น เธอคู่เคียงขวัญใจ สุดแสลงทิ่มแทงใจ เอียงเหลือเกิน รัก เธอก็อยู่คนเดียว เหมือนเกี่ยวคืนสัตว์ฝั่งเดียวได้ ไม่เห็นว่างใด ดังเหมือนดวงใจ จะขาดไป ไม่ได้ แท้เชียว เจ็บปวดปานใด ฉันไม่เปรยปากบ่น จะทนจะทน และไม่คิดอะไร แต่พอคันเห็น เธอคู่เคียงขวัญใจ สุดแสลงทิ่มแทงใจอย่างเหลือเกิน มีคนเยอะดู3คน แล้วก็เข้ามากดอะไรบ้างถูกอกถูกใจกดแชร์บ้างหรือเปล่า เป็นครั้งแรกที่เข้ามาไลฟ์สดใน YouTube ฝากไว้ด้วย ถ้ามีคนติดตามก็จะเข้ามาบ่อย ถ้ามีคนชมก็จะเข้ามาเยอะ ถ้ามีคนชมเยอะก็จะเข้ามาบ่อยๆนะ ขอบคุณกับกดถูกใจยกนิ้วให้ขอบคุณครับ เข้ามาคุยกันบ้างก็ได้ นะ จะได้รู้ว่า ระบบ เป็นยังไง ฮะ เรามาในชุดฝันสีทอง ของพี่แจ้ดารุพลแก้วการ บทเพลงเพลงนี้ฝันลำเอียง อยากข่มตานอนทั้งคืน รับฝัน ถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ทั้งคืน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม นะเออ จิตใจเราต้องกัน ผูกพันแต่แรกเจอ ต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริง ทิ้งเราให้หลงในภวังค์ เจอกันเพียงครั้งเดียว พูดกันเพียงแป๊บเดียว ยังไม่พอ หากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอ สองเรายั่วเย้าพนอกันอยากเจอกันครั้งใด รับตาลงฝันไป ส่งใจถึงกัน ได้ไหม นะเออจิตใจเราต้องกัน ผูกพันแต่แรกเจอ ต่างคนต่างรู้ดี แต่ฟ้าลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์ เจอกันเพียงครั้งเดียว พูดกันเพียงแป๊บเดียว ยังไม่พอ หากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอ สองเรายั่วเย้าพนอกันอยากเจอกันครั้งใดรับตาลงฝันไฟ ส่งใจถึงกัน ก็แล้วแต่คนจะชอบไม่ชอบนะผมไม่เคยเข้ามาไลฟ์สดใน YouTube นานมากลองไลฟ์ดู ถ้าชื่นชอบ อยากจะให้ลุงทองก้อน หรือคุณชายทองก้อนนานาชาติ เข้ามาไลฟ์สด คุยกันสดๆในช่อง YouTube ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะใครที่เห็นคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้ไปผ่านตาใคร ถ้าอยากติดตามอยากพูดคุย อยากจะเข้ามาสนุกสนานคุยเล่นกัน แชร์ไปด้วยนะจ๊ะจะได้รู้ว่ามีคนกดไลค์กดแชร์เยอะ จะได้เข้ามาบ่อยๆ นะ บทเพลงของพี่แจ้ดรุพลแก้วการนี่ตะวันตกดินจะเพราะมาก ตะวันตกดิน นะ เพราะว่า ใกล้จะ รับอรุณ คืนนี้ก็นิทราราตรีกันเหมือนเดิม ตื่นมาก็สู้กันใหม่ ทำกันไป เพื่อความสุข ได้เยอะ ก็น่าชื่น ได้น้อยก็อกตรม นะไม่ได้เลยก็น่าชื่นอกตรม นะ บทเพลงเพลงนี้น่าจะเพราะนะลองฟังดู ตะวันตกดิน เฝ้าทวิน มีสิ้นอาวรณ์ ยามนี้ ใจฉัน ลาวรอน เฝ้าทอดทอนเรื่อยมา ยามค่ำคืน สุดจะฝืนคม คืนอุรา ความเหงา รุมเร้าวิญญาพร่ำเรียกหา คู่ชม ฉัน กลัวความเหงา มันปวด ร คืนคม ยามค่ำคืนละทม หากอารมณ์คืนคมใจ ตะวันตกดิน เฝ้าทวิน มีสิ้นอะไร ครวญหา เววา ดวงใจ ไม่มีใคร คู่เคียง หากท่านจะสนับสนุนรายการของลุงทองก้อนให้อยู่รอดได้ กรุณาสนับสนุน สินค้าของลุงทองก้อนด้วย น้ำดื่มสมุนไพรไอขุนช้าง นี่โอเลี้ยง ฉันกลัวความเหงา มันปวดร้าวคืนคม ยามข้ามคืนระทม หากอารมณ์ ฝืนคมใจ ตะวันตกดิน เฝ้าทวิน มีสิ้นอะไร ครวญหา เววาดวงใจ ไม่มีใคร คู่เคียง นิทราราตรี นอนหลับขอให้มีเงินหมื่น นอนตื่นขอให้เงินหาย เงินหมื่นหายกลายเป็นเงินแสนเงินล้าน ถ้าท่านชอบก็ฝากแชร์ ถ้าท่านอยากจะเข้ามาดูแล ก็ฝากกดไลค์ น้ำดื่มสมุนไพรไอ้ขุนช้างผลิตภัณฑ์ที่ลุงทองก้อน ผลิตขาย ส่งเคอรี่ทั่วประเทศส่งได้ขวดละ25 บาท กินน้ำแข็งแก้วได้2 เกล็ด น้ำโอเลี้ยงโอเลี้ยงอร่อยมาก โอเลี้ยง แล้วก็จะบอกข่าวดีกับเพื่อนๆพี่ๆช่วยอุดหนุน สบู่ก้อนทองของลุงทองก้อนด้วยนะ เป็นสบู่สมุนไพร สบู่สมุนไพรก้อนทองของลุงทองก้อน เร็วๆนี้ จะเป็นสีทองนะทั้งกล่อง แล้วก็สบู่จะเป็นสีทองทั้งหมดหอม ถูเนื้อถูตัวนี่กลิ่นติดตัวเลยล่ะหอมกลิ่นติดเลยล่ะ ทั้งวันเลยล่ะ สบู่สมุนไพร ทองก้อน ของก้อนทองทองก้อนทองของทองก้อน น้ำดื่มสมุนไพรไอ้ขุนช้าง สนับสนุนรายการ อ่ะ เดี๋ยวลากันด้วยเพลงนี้แล้วกันผมไม่อยากร้องเพลงอื่น กลัวโดนลิขสิทธิ์ เพลงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะดูลุงทองก้อนก็ฝากแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามคอมเมนต์ได้จะดีมากจะได้รู้ว่ามีคนชอบ คอมเมนต์ถ้าคนชอบ ลุงก็จะเข้ามาไลฟ์บ่อยๆนะ อ่ะลากันด้วยเพลงนี้ บรรยากาศแบบนี้ก็ อย่าออกไปข้างนอกนะฮะละอองฟ้าละอองฝน จะทำให้เป็นไข้ได้ นะดูแลสุขภาพกันด้วยทิฟฟี่ดีที่สุด นะสมุนไพรไอ้ขุนช้าง น้ำดื่มสมุนไพรไอ้ขุนช้างโอเลี้ยงอร่อยมากโอเลี้ยง สั่งได้ส่งทั่วไทย สั่งที่นี่เนี่ย สบู่ ก้อนทองของลุงทองก้อนสบู่เนื้อทองคำ เป็นทองทั้งแท่งทั้งก้อน นะหอม แล้วเจอกันเร็วๆนี้ อ่ะ ลากันด้วยเพลงนี้ ป่ะ ฟ้าหรือฝน ร่มจะเทมาเพียงใด ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า ไม่ทันข้ามวัน หมดแรงฟ้าเมื่อไรพัน ลมฝนคงผ่านเลยไป คนสิคนรวงรอบคนสุดเจ็บกว่า มีแบ่งเวลาดังเหมือนฟ้า ไม่พูดไม่จาเมื่อหน้าลืมได้ ทันที เจอคนใจ ร้ายใจดำ ก็มีแต่ช้ำ รากำ ตากฟ้าตากฝน จึงชื่นช่ำกว่าเจอหน้าเธอคนลืมคำ จะจำ เอาไว้กับใจ ว่าใจ เธอร้ายกว่าใคร ฟ้าหรือฝนลมจะเทมาเพียงใด ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า ไม่ทันข้ามวัน หมดแรงฟ้าเมื่อไรพันลมฝนคงผ่าน เลยไป คนสิคนรวงหลอกคนสุดเจ็บกว่า ไม่แบ่งเวลาดังเดือนฟ้า ไม่พูดไม่จาเบื่อหน้าลืมได้ ทันที เจอคนใจ ร้ายใจดำ ก็มีแต่ช้ำ รากำ ตากฟ้า ตากฝน จึงชื่นช่ำกว่าเจอหน้าเธอคนลืมคำได้โปรดเถิดฟ้า ราณี ข้าเจ็บคราวนี้นี่ยินดี ถูกคนใจร้ายไม่ยำยีเจ็บปวดหรือที่ช่วยข้าที ข้าวอน ให้ลม กับฟ้า จงพา ให้ฝนตกมา ให้อยากฝนโลกคาบน้ำตา ลาคนลากันลากันวันนี้พรุ่งนี้และวันต่อๆไปก็เจอกันใหม่ สุขสำราญบันดาลใจ อายุยืนหมื่นหมื่นปี เฮงๆรวยๆทุกท่าน สวัสดี บ๊ายบาย